ครับผมวันนี้เรามาดูนะครับเวฟ100นะครับเวฟ100วิบากนะครับแปลงวิบาก แปลงระบบไฟนะครับ จากกล่องเดิมเป็นกล่องเวฟ125หรือกล่องโซนิกนะครับ สามารถแปลงใส่ได้นะครับ นี่ครับ น่าจะไม่มีนะครับกล่องเวฟ125นะครับ นี่ครับ ต่อเลยครับ มีการแปลงนิดหน่อยครับ คอยสตาร์ทตัวล่างไม่ได้ใช้นะครับนี่ครับ ลองกันครับ นี่ครับ เสียงเดินเบาก็จะแน่นๆหน่อยนะครับไฟแก่นะครับกล่องเวฟ125นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ